น้ำมันลิตรละ 21 บาททุกคนตอนนี้โอ้ทุกคนก็งงกันใหญ่เลยผมมันนี่น้ำมันก็คือเป็นน้ำมันกลางทะเลนะเพื่อนๆนะไม่ใช่น้ำมันบนฝั่งนะผมเป็นน้ำมันกลางทะเลทุกคนตอนนี้เหลือลิตรละ 21 บาทกว่าทุกคน นะมาเจอกันแล้วครับวันนี้กับป๋านิคและทีมงานป๋านิคทุกคนครับผมมาเจอกันแล้วกับวิถีชีวิตเรือไดหมึกครับเพื่อนๆในวันนี้ครับผมจะพาไปลุยกันทุกคนไปลุยหาหมึกกัน นี่นะครับผมกิจกรรมยามว่างของเรือประมงอีกแล้วทุกคนก็ตกหมึกตกปลากันนะครับผมตัวนี้ก็โชคดีหน่อยนะครับตกได้ตัวนี้ก็ประมาณ2กิโลได้ทุกคนเขาเรียกว่าหมึกไดมอนด์นะทุกคนก็คือมันเป็นหมึกน้ำลึกนะครับผมบ้านเรานะคือเห็นน้อยนะครับหมึกตัวนี้นะผมส่วนใหญ่ก็คือ เห็นในต่างประเทศเพื่อนๆปีหนึ่งก็ได้ไม่กี่ตัวนะผมแต่สำหรับคืนนี้ได้ไป2ตัวทุกคนนะครับปีหนึ่งบางทีเจอกัน 4-5 ตัว 6-7 ตัวเพื่อนๆนะครับผมเป็นวิถีชีวิตชาวประมงนะครับผมหาเช้ากินค่ำทุกคน ออกทะเลทีนึง12 คืนบ้าง10 คืนบ้างแล้วแต่หมึกน้อยหมึกเยอะนะเพื่อนๆเอาไว้ง่ายคือกลางวันทุกคนกลางวันที่อยู่กลางทะเลก็ ถ้าไปอยู่ในจุดที่ไม่มีสัญญาณก็คือเงียบเหงาหน่อยทุกคนนะก็นั่งเล่นนั่งคุยกันทุกคนแต่ถ้ามีสัญญาณก็โอเคทุกคนนะถ้ามีสัญญาณก็โอเคนะครับนี่ก็เราปั่นกันที่เกาะราชาทุกคนปั่นกันที่เกาะราชานะวันนี้ดอกแรกทุกคน ดอกแรกครอบไปประมาณ4 ทุ่มนะผมน้ำหยุดแล้วทุกคน น้ำหยุดประมาณ4 ทุ่มนะครับคลื่นลมดีนะครับคืนนี้คลื่นลมดีนะครับคลื่นก็ไม่ได้แรงลมก็ดีทุกคนครอบทีแรกก็ใช้ได้ทุกคนนะครับผม100 กว่าโล200 โลได้200 โลได้เพื่อนครอบทีแรกนี่ครับผมก็เอาง่ายๆตกหน้าดินนะครับตกต้านหน้าดินมีหมึกศอกหมึกอะไรก็คือเอาง่ายว่าเขาเรียกว่าแม่หมึกพ่อหมึกทุกคน แปลแม่หมึกพ่อหมึกนะครับถ้าว่าเราตกได้หมึกศอกหมึกอะไรขึ้นไหนได้หมึกศอกอะไรเยอะๆทุกคนก็โอกาสที่จะได้เยอะก็มีนะครับผม นี่ครับทุกคนก็ครอบที่2แล้วครับผมครอบที่2ก็มีกันบ้างนะครับทุกคนผมว่าอย่างต่ำคือน่าจะ 8-90 โล100 โลทุกคน นะไป90 โล100 โล นะผมขอเอิญผมก็บอกก่อนนะครับทุกคน ออกทะเลนี่มันไม่ใช่ได้ทุกคืนทุกคนทะเลนี่คือเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนที่สุดเลยทุกคนบางคืนก็ได้ไม่ถึง10 โล บางคืนครอบไปทีเดียว3 ตัวก็มีทุกคนเชื่อไหมนะผมเอาง่ายๆว่าเราออกทะเล1 เดือน20 กว่าวันทุกคน ไอ้คืนที่เราดับไฟนะเปลืองน้ำมันเป็นคืนๆก็คือเยอะแยะนะทุกคนเวลามันได้ก็มันได้นะผมเวลามันไม่ได้ก็หายากทุกคนมันก็ไม่มีเลยเพื่อนๆนะผมนี่ทุกคนนะครับเราก็ทำอาหารกินกันนะก่อนครอบทุกคนก็อันนี้เขาเรียกว่าปลาเก๋า burn ไฟทุกคนนะปลาเก๋า burn ไฟเอาไว้ว่าปลาเก๋าถ้าเรากินดิบก็ได้ทุกคนแต่ถ้าเรา burn ไฟนิดหน่อยมันจะอร่อยกว่าทุกคนมันจะอร่อยหนึบๆกว่านะครับ burn เอาไว้ว่าสุกนอกข้างในนุ่มๆทุกคน สุกนอกข้างในนุ่มๆนะครับนี่ก็เป็น เอาง่ายว่าเขาเรียกยังไงอะชาวประมงเขากินง่ายๆอยู่ง่ายเพื่อนชาวประมงกินง่ายอยู่ง่ายสบายๆทุกคนมีอะไรก็กินนั้นกินหมึกกินปลานะผมเอาง่ายว่าเหมือนเราพาไก่ลงเรือบางที2-3 คืนก็หมดแล้วเพื่อนผักอะไรก็เสียหมดนะเพราะหลายๆคืนเราก็กินของที่มีทุกคนมาม่าปลากระป๋องกินง่ายอยู่ง่ายทุกคนนี่ก็เป็นวิถีชีวิตชาวประมงนะผมคืนนี้ก็เราจะครอบหลายครั้งหน่อยนะเพราะครอบมีตัวทุกคนเขาเรียกครอบมีตัว นี่ครับผมคือเข่งนึงประมาณ20กว่าโลทุกคนครอบมีตัวนะผมอันนี้ก็ครอบไป2ทีทุกคนครอบไป2ทีก็ประมาณเกือบ20เข่งนะเกือบ20เข่งทุกคนคืนนี้คลื่นดีลมดีทุกคนก็คือเขาเรียกว่าทะเลเมตตาแต่วันไหนมันไม่มีก็ไม่มีทุกคนนะครับ แต่หลายคนสงสัยมากเลยนะผมวันนี้นะครับจากที่ผมลงคลิปที่แล้วไปทุกคนโอ้นั่นหมึกนะครับหมึกนะครับทุกคนดำพ่นดำนั่นหมึกทางทะเลนะครับหมึกนะครับผมทุกคนดูคือดำเต็มทะเลเลยนะครับดำเต็มทะเลเลยเพื่อนโอ้โห นะครับหลายคนก็สงสัยมากๆเลยว่าทำไม น้ำมันกลางทะเลมันลิตรละ21 บาทกว่าก็มันเป็นน้ำมันกลางทะเลทุกคนเป็นน้ำมันปลอดภาษีทุกคนนะเป็นน้ำมันปลอดภาษีนะผมเอาง่ายว่า มันก็ราคานี้ทุกคนแต่ว่าปีที่แล้วก็ลิตร28 บาท29 บาทนะผมลงไปแต่ปีนี้ก็เหลือ21 บาทกว่าทุกคนนะก็พอให้อุ่นใจกันหน่อยนะพอได้ให้อุ่นใจกันหน่อยเพื่อนๆทุกคนครับผมนี่ก็คืนนี้ใจชื้นหน่อยทุกคนอันนี้ก็ปะหวาของเราทุกคนปะหวานาต้นนะครับผมปะหวานาต้นชื่นใจกันหน่อยนะพอได้ยิ้มได้ทุกคน คืนนี้มีแต้มครับเขาเรียกว่ามีแต้มนะครับหลังจากที่ไม่ได้มา2-3 คืนทุกคนมาเจอสมอนี้ผมว่าน่าจะอยู่ทุกคนอันนี้คือที่ว่าเราเอาเชือกสมอผูกกลางลำนะคือน้ำมันเดินออกข้างทุกคนการครอบหมึกแต่ละครั้งนี่เราต้องดูน้ำดูลมนะครับผมดูน้ำดูลมถ้าน้ำออกข้างเราต้องออกให้ครอบติดข้างเรือทุกคนครอบติดข้างเรือนะครับเราถึงจะครอบได้ทุกคนหมึกมันติดดีกว่า ก็เสร็จสิ้นภารกิจกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็จบที่ 1,300 กิโลทุกคน 1,300 กิโลทุกคนดูหู เต็มเลยทุกคนเต็ม ลำเรือเลยนะผมเต็มลำเรือเลย ก็ขอบคุณทะเลนะที่เมตตาขอบคุณทุกคนมากๆนะผมวันนี้ก็ผมอยากจะมาบอกนะผมว่าน้ำมันลิตร21 บาทมันไม่ใช่น้ำมันปั๊มทุกคนมันเป็นน้ำมันกลางทะเลนะครับผมเป็นน้ำมันกลางทะเลทุกคนให้ชาวประมงได้ใจชื้นหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับชมทุกคนนะผมก่อนจบกันไปก็นะครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์นะครับผมกดไลค์กดแชร์ได้เพื่อนนะครับฝากกันหน่อยนะผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เพื่อนคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมเดี๋ยวเจอกันนะครับผมคลิป ต่อไปจะเป็นคลิปพาไปไหนดีนะครับหรือว่าถ่ายตอนที่ไม่ได้หมึกหรือเปล่าหรือ